มาครับ ตอนนี้เรามาเล่น Red Alert อะ Red Alert Online นะ ตอนนี้แล้วกันนะ เฮ้ยไม่ได้เว้ย เอาทำไงดี อันนี้มันแหลกนะครับ สีแดงๆเนี่ยมันแหลกนะ อันนี้เขาก็ เป็นทีมของเขานะ เขามีรหัสอยู่ตรงเนี้ยนะฮะนะ ด่านอะไร ด่านนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คืออะไร ไม่ work ไม่ work ไม่ work นะฮะ เรารอก่อนนะครับ รอคนตั้งห้องก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ สี่แปด อันนี้คือด่านใหม่ ด่านนี้เล่นยากนะ บอกเลย ด่านนี้เป็นด่านที่เล่นยากมากนะ สู้ข้างบนไม่ได้นะ ด่านนี้มันจะเป็นด่านที่ต่อสู้แบบหนึ่งต่อสองนะครับ ตัวนี้หนึ่งต่อสอง ลองดูครับ ลองดูหนึ่งต่อสองนะ นี่ผมว่าผมไม่อยากใช้ฝรั่งเศสเลย จะใช้เป็น คิวบาเดี๋ยวนะ คิวบาเออ คิวบาเดี๋ยว หนึ่งต่อสองนะฮะแล้วก็สองเอ้ยไม่ใช่หนึ่งต่อสอง สองต่อเท่าไหร่นะสองต่อสองต่อหกนะฮะ อันนี้เล่นแปดทีมสองต่อหก คือข้างบนเนี่ยมันเป็นฐาน ฐานนะฮะ ข้างบนเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นฐานข้างบนนะฮะ สองต่อหกนะฮะ เดี๋ยวรอรอรอคนเข้าอยู่สัก คนสองคนนะ จริงๆก็ไปได้แล้วแหละ สาม สี่ ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอก ถ้าไม่ไวจริงๆนะ สู้ไม่ได้นะ ถ้าไม่ไวจริงๆก็สู้ไม่ได้ เพราะข้างบนเขาใช้เป็นฝรั่งเศสใช่ไหม มันจะมีฐานตรงเนี้ย ที่เป็นแท่นสูงๆ ถ้าเขายึดแถวโซนพวกนี้ได้เนี่ยก็คือจบเลย เราคือจบเลย แล้วเข้าไม่ถึงอ่ะ เอาง่ายๆเข้าไม่ถึง คนก็ไม่ค่อยจะมีนะ ไหน ด่านอะไรวะ ไม่เห็น ไม่ได้อัปเดตนะ ผมไม่ได้อัปเดตด้วย ไอ้นี่คิวบาร์ใช่ไหม มีคนเข้ามาป่ะเนี่ย มาติเอนจิเนียร์ก็รอนานอยู่เหมือนกันนะครับ เผื่อกว่าคนจะเข้าตัวนี้เป็นออนไลน์นะ เล่นในโซนเอเชียนะครับ มาละ คนเข้ามาแล้วนะครับ มาแล้ว
อืมอืม
อืม มาแล้วครับ กดครับ accept นะครับ สร้างทีม ไอ้หนู จัดทีมเลย อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นทีมด่านนี้นะ ส่วนใหญ่เล่นทีมฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ สู้กันสองฝั่ง ตอนนี้ผมลงอยู่คิวบาร์นะ ไอ้สองทีมเนี่ย ไอ้สองตัวเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็ก็ อืม ถีบเลยนะฮะ เออ นั่นแหละ ถีบให้เขาไป กดกระถีบนะฮะ ทีม เอ โอเค ไปนะครับ ของเราคิวบาร์นะครับ ทีมของเรามีเกาหลีนะครับ แล้วก็เยอรมันนะ ชื่อปานามานะ <laughs> เก่งๆ เยอะนะฮะ คนเก่งๆ เยอะมากนะ อ้าว เดินแหลกซะแล้วนะฮะ แหลกเสียแล้วนะฮะ นะครับ เราอยู่ตรงไหน เราอยู่ตรงกลางนะ ขอเปิดแผนที่กัน มันจะมีไอ้พวกที่มันเล่นไวๆ มันก็มีนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย คือเข้ามาแล้วนะ บึ้มบึ้มบึ้มเข้ามาแล้วนะ
Unit armor upgraded. Unit ready.
เออ
Engineering, examining
พัฒเนียกัน
Construction complete. Tech building captured. Low power. Unit lost.
มาละว่าแล้วเห็นไหม ยังไม่ทันทำหาอะไรมาแล้วเห็นปะ ว่าแล้วเห็นไหม
Training.
ตั้งข้างหน้าเนี่ย เกือบไปนะเราก็เกือบไปนะ กลางดิ
Building.
ต้องมาทำไฟใหม่เห็นไหม เข้าตรงนี้ก็ไม่ได้เข้าเลยนะเสียจังหวะนะครับถ้าเป็นแบบนี้เสียจังหวะเรา เสียจังหวะมากเลยโอเคครับ open map นะ โอเคไอสีอะไรนะไอสีนี้ใช่ไหมพอมันได้สามบังปุ๊บมันมาเลยเห็นปะ แม่กวนบาทานนี่ ไอสีส้มเพื่อนเรา โอเคนะครับมา ขอหน่อย ขออนุญาตรักษาหน่อยนะ โรงแร่ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ ดูดิ นี่สูบแร่ไปจะหมดแล้ว โรงแร่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ ขอหน่อย หมาไล่เก็บ เข้ามาใกล้ฐานนะ ไปเลยหนู สีอะไรนะสีส้มใช่ไหมเมื่อกี้สีชมพูใช่ไหมมาหาเราเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอนะเจอคิวบาเรา
Construction complete. New construction options.
มามา มาเลยมาครับพี่มา
New rally point established. Unit ready.
สะสมเลยไปก่อน อืม โดนโดนครับโดนเป็นไง โดนเลย เป็นไงถล่มฉันเหรอเมื่อกี้
Cannot deploy here.
นะ
New construction options. Building.
มา ขอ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 
Unit promoted.
ไป เรือครับพี่แหม
Unit ready.
หายไปไหนแล้วนะ
Unit ready. Unit firepower
ไปครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวอยู่นี่ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงนะไป โอ้ ไม่ระเบิดอ่ะ ได้ครับ อ่า No power ต้องทำทีละนิดนะเดี๋ยวมันเอาระเบิดมาหย่อนนะ <laughs> ไม่ได้นะ ทำทีละนิดนะ
Unit speed upgraded.
ไหนละ อ้าวไอตัวที่ขึ้นตรงนี้ไปไหนละ มาเลยครับ นี่ละ เอ๊ะถล่มตัวไหนดีวะ ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า
Unit firepower upgraded.
มานี่ครับไปไอ้น้องหมู
Ready, comrade. Changing position. Unit ready. Building. Waiting Unit lost. Location confirmed. Construction complete.
โดนแล้วไงฮะ
Unit ready. Moving. Changing position. Moving. Unit ready.
มาฝั่งนี้ดีกว่านะ
Moving. Location confirmed. Location confirmed. Unit ready. Unit lost.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Cannot deploy here.
เนี่ย เจอนี่
Ore miner under attack. Unit promoted.
ลองตัวนี้นะทุกคน
Training.
เฮ้ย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 โดนโดนโดน
Ally is under attack. Unit ready. Unit lost. Waiting order. Checking connection. Going to source. Vehicle Ore miner under attack. Construction complete.
มาเล่นกันล่อเป้ากันไป
New construction options. Ore miner under attack. Unit lost. New rally point established.
มันก็ไม่คุมอ่ะ
Unit lost.
แทนที่จะคุมอ่ะ
Unit ready.
ไม่ยอมคุมอ่ะ
Ore miner under attack.
ไปเก็บทำไมไกลไกล
Unit armor upgraded. Our ally is under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Ready, moving. Unit ready.
ประเทศอะไรวะเมื่อกี้เกาหลีใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันหน่อยเกาหลีนะเกาหลีใช่ไหมขอหน่อยขอพื้นที่หน่อยขอแทรกพื้นที่หน่อยขอแทรกแซงหน่อยดิ
Unit lost. New rally point established.
แล้ว ก็นะ
Waiting order. Position. Checking. Yes, comrade.
เต็มแล้วนะครับ
Unit lost. On hold. Unit ready. On hold.
ต่อนะครับ
Unit ready.
เราจะเข้าไปยังไงนะครับ ปัญหา
Surging forward. What are your conditions? Unit On my ready. Way. Training. Unit ready.
ขอขอล้ำนะ
Location confirmed. Ready, moving. Unit We must ready. Revolt. I go Unit firepower upgraded. Lead us, smuggler. Unit ready. Ready, comrade.
นี่ฮะมา
Unit ready. Unit ready.
ไปครับ
Ready, comrade. Unit ready.
งั้นครับ
Unit ready. Waiting order. Unit lost.
เรียบร้อยนะฮะ
Waiting order. Ready. Our ally is Changing position. Location moving. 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 Location moving. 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 Changing position. Unit ready. Unit lost. Training. Unit ready. Unit ready.
อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อยนะ
What are your conditions? Ready, comrade. Vehicle reporting. Position. Unit ready. We must revolt. Ready, comrade. Location confirmed. Waiting order.
แยกก่อนแยกก่อนนะ
Confirmed. Ready, comrade. Location confirmed.
แยกก่อนแยกก่อนอันนี้เป็นตัวที่เขา
Moving. Waiting order. Location confirmed. Need a I go freely.
นี่ครับเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนะฮะ
Vehicle reporting.
ฝั่งนี้รู้สึกจะเข้ายากนะแต่ว่าผมว่าเราเข้าได้นะ ไปไอ้หนู
Waiting order. Position. Ready, comrade. Changing position. Moving. Building. Training. Construction complete. Unit ready.
เอ้าโดนนะ
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit ready. Cannot deploy here. Player
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
Unit ready. Primary building
ก็ชนะนะครับ <laughs> เขายอมแพ้ไปแล้วนะ เจอทีมเราไปเนี่ยมาบุกเราใช่ไหมอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อยนะ ก็คะแนนเราอยู่อันดับสี่นะครับ ก็ค่าได้นิดหน่อยนะครับ เราใช้แค่ คนยิงเอ๋นะ คนมือวางระเบิดเองนะ เออโอเคครับ จบไปหนึ่งเกมเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมละ